สวัสดี FC รถมือสองอำเภอกันทรลักษ์ครับ รีวิวอัปเดตรอบค่ำรถเข้าใหม่2-3วันที่แล้วนี่เกือบ 20 คันนะครับ มีเยอะมากเดี๋ยวให้ดูนี่เล่มเป็นตับๆเลย PCX MSX ตัว F SF เข้าใหม่นี่จอดข้างหลังกำลัง ล้างเช็คนะครับ พวกนี้ใช่หมดเลย นี่สกูปปี้คลิกสกูปปี้ตัว LED มาใหม่MSX สีแดง พวกนั้นเว็บ100 U Box Sonic สตาร์ทมือ เว็บ 110i LED 125X เนี่ยตัว LED ก็ใช่ แล้วก็จอดที่สวนอีก 5-6 คันนู่นข้างหลังยังไม่ล้างสักคันเลยนะครับ นี่ ตัว 2018 บังลมเล็กก็มีตัวปี 58 มี อันนี้ก็สวยเพิ่งเช็คเสร็จตัวนี้เดี๋ยวล้าง เดี๋ยวจะรีวิวแยกให้ดูทีละคันนะครับ พอดีมาค่ำๆเพิ่งไปเอา PCX มา เดี๋ยวล้างเช็คเสร็จเดี๋ยวอัปเดตขึ้นให้ดู PCX ให้สต็อกแน่นๆ พรุ่งนี้นำเข้ามาจากสวนอีก 5 คันมัน เอามาจอดแล้วมันแน่นไม่มีที่จอดครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จัดเรียงใหม่แล้วก็ อัปเดตทีละคัน คันไหนเช็คเสร็จก็อัพขึ้นให้ดูเลยครับ โอเคครับท่านใดสนใจหรือมาลอง ดูสภาพก่อนเก็บงานได้ครับ โทร 084 600 5813 ครับ ดูรถทดลองขับในตัวอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ นี่ เล่ม เป็นตับๆ เอกสารชุดโอนครบ ยังไงเดี๋ยวจะ อัปเดตแยกทีละคันให้ดูนะครับ